จากหนึ่งคำถามที่ว่า
ผมกรีดยางอ่ะตอนกลางคืน เคยเจอ ผี หรือเปล่า
และเรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นประสบการณ์จริงที่เคยเจอมาใน สมัยก่อน
สวัสดีครับทุกท่านครับ มาใน เปลิสคนสวนชวนคุยครับ สืบเนื่องจาก นะมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ถามผมถึงนะถามว่า ผมกรีดยางอ่ะตอนกลางคืน เคยเจอ ผีหรือเปล่า <laughs> โอ้โหถามแบบเจอผีหรือเปล่านะครับ อ่ะ ผมเห็นคอมเมนต์แล้วก็นะก็คิดว่าน่าจะมาแชร์ ประสบการณ์นะโดยการนั่งเล่า เรื่องราว ถามว่าผีนะผมไม่แน่ใจนะ แต่เหตุการณ์แปลกๆที่อธิบายไม่ได้ เคยเจอ เคยเจอมาหลายครั้งนะครับ ถ้าจะให้เล่าเรื่องนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับในสมัยนั้นนะ ในยุคที่ใช้ตะเกียงใช้ตะเกียง ถ่านหินนะนะไม่รู้ใครได้ตันใจไหมนะ <laughs> ตะเกียงถ่านหินนะครับหรือตะเกียงแกบนะครับบ้านผมเรียกเกียงแกบน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับว่าเป็นตะเกียงยังไงนะครับ และเดี๋ยวใต้คลิปจะอธิบายกลไกให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่ามันทำงานยังไงนะเผื่อใครยังไม่เคยได้เห็นนะ หรือไม่เคยใช้นะครับนะ ทีนี้ ในยุคนั้นนะครับ ไอ้แสงตะเกียงนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนสปอตไลท์ในสมัยนี้นะสมัยนี้สปอตไลท์เนี่ยโอ้สว่างไสวนะครับ แต่เมื่อก่อนตะเกียงเนี่ย มันแค่ ไปไม่ไกลหรอกนะแสงมันไปไม่ไกลหรอก มันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ซึ่ง ถ้ากล่าวถึงสวนยางสมัยก่อนนะ มันก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่ามันไม่ได้เป็นสวนเตียนเหมือนสมัยนี้หรอกนะมันเป็นป่า เป็นแนวป่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมกรีดอยู่บนกวนนะบนกวน ซึ่งบริเวณที่เป็น สวนยางที่อยู่ใกล้ๆกัน นะก็มีของเพื่อนผมสองสามเจ้า ซึ่งในลักษณะการไปกรีด นะเมื่อก่อนลงดึกนะลงดึกมากสักประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งเนี่ยก็ลงแล้วนะครับ เพราะต้องนำมาทำแผ่นนะครับมาทำแผ่น ทีนี้ ผมอาจจะไปหลังเพื่อนประจำนะครับคือหมายถึงว่าเพื่อนไป เขาพอผมไปถึงสวนเนี่ยเพื่อนนี่กรีดอยู่แล้วประจำนะครับ แต่คืนที่เกิดเหตุคืนนั้นนะครับ ผมอ่ะ ไปถึงสวนยางแล้ว ปาดสายตามองไป ก็ไม่เห็นแสงเกียงของใครนะครับ ปลางนึกในใจว่า ก็คงจะมาก่อนเพื่อนแล้วคืนนี้ <laughs> นะก็กะจะโม้หน่อยนะ รุ่งขึ้นเดี๋ยวจะโม้หน่อยครับ แต่ผมกรีดไปสักพัก ก็ยังเงียบ นะก็ยังไม่เห็นมีใคร นะไม่เห็นมีใครมา ซึ่งมันมันผิดเวลาแล้วไงเพื่อนผมก็จะ ก็จะมาดึกดึกกว่าผมซะอีก แต่ตอนนั้นนะมันมันเลยไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ไม่เห็นมีใครมา ก็ในใจคิดว่าเขาคงจะหยุดนะค่ำคืนนี้เขาคงจะหยุดแล้วล่ะ แต่นี่ก็เหลือผมคนเดียวไง ผมก็กรีดไป สักพัก สายตาผมเหลือบไปเห็นแสงเกียง ที่อยู่ในสวนของเพื่อน นะเป็นเป็นแสงไฟแสงเกียงป๊อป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 นะผ่านผ่านผ่าแนวแดนนะ ผมก็เอ้าแล้วมาตอนไหน หรือมาอยู่ก่อนหรือยังไง ผมก็กรีดกลับมานะแถวยางของผมก็กรีดกลับมา กรีดกลับมาก็ กะจะเรียกจะตะโกนดูนะครับ แต่พอผมมาถึงแนวตะเข็บแดนของเขาอะ กลับไม่เห็นอะไรอีก นะผมก็ยืนมองดูนะ ก็ไม่เห็นอะไร ก็นึกในใจเอา มันเป็นอะไร นะคิดว่าคือเกียงเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะผมก็กรีดไปกรีดกลับมาอีก พอผมกรีดมาถึง หัวแถวฝั่งนี้ หันไปมองก็เห็นแสงไฟอยู่อีก แสงไฟเหมือนกับเดินไปเดินมาอะไรเนี้ยลอยลอยไปปุ๊บปุ๊บในเหมือนคนเดินกรีดยางนั่นแหละนะครับ ผมก็นึกอ่ะสงสัยเพื่อนจะหยอกแล้วนะ ผมก็กรีดกลับมาอีก กรีดกลับมาทีนี้ พอมาถึงโซที่ อยู่ติดกันนะผมก็ ยืนมองนะ ยืนมองแล้วก็ เหลือบไปไปมองต้นยางที่อยู่ติดกัน นะถ้าเพื่อนมันกรีดมันก็คงจะกรีดไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ต้นยาง นะตอนนั้นต้นยาง ไม่มีร่องรอยการกรีด นะไม่มีร่องรอยการกรีดทีนี้ ว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรคืนนี้เพื่อนเราเป็นอะไรนะครับนึกสงสัยนะว่าเป็นอะไร ทำไมเหมือนมาเดินไปเดินมาเฉยๆไม่กรีดยางหรือไงนะครับ พอผมกรีดกลับมา ได้ครึ่งแถว ผมก็เหลือบไปเห็นแสงไฟนั่นแหละ อยู่บริเวณตรงกลางสวนของเพื่อนผม ผมก็ ก็เดินกลับมา เดินกลับมาก็กะจะตะโกนดูว่า ว่าเกิดอะไรเป็นอะไรหรือเปล่า พอผมจะตะโกนเท่านั้นแหละครับคือความรู้สึกป๊บนึงเข้ามาคือ มันรู้เลยว่าเอ้ย มันไม่ใช่แสงเกียงครับ เอาเอาแล้วสิคราวนี้ครับ มันไม่ใช่แสงเกียง คือคือแสงเกียงเราเราจะรู้จักดีถูกไหมครับ เราจะรู้จักดี แต่นั้นนะมันไม่ใช่แสงเกียงสิครับ มันเป็นพอเรายืนมองยืนมองแบบ แบบตั้งใจมองนะมันก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นแสงสี สีส้มส้ม ส้มเกือบจะแดง นะ ซึ่งมันมันไม่ใช่แสงตะเกียง ทีนี้ผมก็โอ้ นะแต่ก็ก็ยังยังไม่ได้คิดอะไรเยอะมากมายนะ แล้วก็ พอเราเริ่มเริ่มเริ่มที่จะ อ่าอ่าโฟกัสมองโฟกัสแล้วนะ ผมก็เร่งเร่งตะเกียงนะเมื่อก่อนตะเกียงแก็บน้ำก็ต้องเปิดน้ำแล้วก็ตีตี ตีกระป๋องเกียงนะไอ้แสงมันยาวออกไปนะ ทีนี้ก็ยืนสังเกตนะทีนี้ไม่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 กล้าตะโกนแล้วนะเพราะเพราะเริ่มสงสัยแล้วไงว่ามันผิดปกตินะครับ ผมก็ มองไป ไอ้แสงนั่นนะมันก็มันก็เหมือนกับเคลื่อนที่อยู่เคลื่อนที่อยู่ แต่มันระดับเอวเอง ทีนี้เพื่อนผมมันมันสูงกว่านั้นเยอะ แต่แต่ไอ้แสงนั้นนะมันลอยอยู่ระดับเอวเอง นะทีนี้ ก็เริ่มโฟกัส นะเริ่มโฟกัส เริ่มเริ่มสงสัย แล้วก็เริ่มเริ่มกลัวนิดๆแล้ว คือคือแต่ไม่ได้กลัวถึงขั้นว่าจะจะหนีกลับบ้านหรือว่าอะไรนะไม่ได้กลัวขนาดนั้นนะ แต่ผมอ่ะก็ พยายามเร่งเร่งแสงเกียงของผมเนี่ยให้มันสว่างออก เพื่อที่จะดู ให้มันชัด แต่ด้วยแสงเกียงในสมัยก่อนไอ้เกียงเกียงถ่านหินเนี่ยมันมันมันแสงมันไปไม่ไกลอ่ะ แต่เจ้าแสงนั้นนะมันอยู่ห่างจากผมไปก็หลายเมตรอยู่นะก็หลายเมตรเป็นหลายสิบเมตรอ่ะ ผมก็ยืนมอง ทีนี้ผมก็กระเติบเข้าไปนะกระเติบเข้าไปเพื่อคือคือความสงสัยมันก็มีอยู่ เร่งบางก็เร่งเกียงให้มันแสงสว่างขึ้นนะ ผมก็ยืนมอง พอยืนมองได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้แสงนั้นนะมันมันค่อยๆลอย ตกลงไปในในในอุบอ่ะนะสวนยางเมื่อก่อนมันจะเป็นอุบอ้วยนะมันเป็นแนวเขาอ่ะเป็นอุบอ้วยเป็นอุบอ้วยเป็นคลื่น มันก็ลอยมันก็เหมือนกับมันเคลื่อนที่แล้ว แล้วลงไปในในอุบนั่นแหละ ผมก็นี่ก็ เฮ้ย มันไม่ใช่แล้ว นะนึกในใจว่ามันไม่ใช่แล้วนะ แต่ถามว่า ถามว่าผมคิดถึงผีไหม มัน ถ้าในในตอนนั้นนะมันคงคิดเป็นอะไรไม่ได้นะ แต่แต่ก็ไม่ได้กลัว แบบชนิดที่ว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วอย่างนี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ใจหนึ่งอะอยากจะไปดู ใจหนึ่งอยากจะเข้าไปดูไอ้มันรู้กัน แต่อีกใจหนึ่งก็มันไม่กล้านะทีนี้ความไม่กล้ามันเยอะกว่า ผมก็ถอยกลับออกมา ก็ยืนพิจารณาอยู่แป๊บหนึ่งนะเหมือนกับยืนรวบรวมความกล้านะ ก็กรีดยางต่อ กรีดยางต่อทีนี้ก็หันดูหันดู ดูกับหางตาอยู่เรื่อยๆ เกิดมันเกิดมันลอยมาถึง <laughs> เกิดมาลอยลอยมาถึงตัวเราทำไงดีทีนี้โอ้ยนะ ก็ ก็เสียวๆสันหลังอยู่ตลอดกรีดเดี๋ยวก็หันมองอยู่หันมองอยู่บ่อยๆหันมองอยู่ แต่ก็ไม่เห็นเลยหลังจากหลังจากนั้นก็ไม่เห็นเลยนะ จนกระทั่งผมกรีดเสร็จ พอวันรุ่งขึ้นนะพอพอพอเสร็จภารกิจแล้วผมก็ไปบ้านเพื่อนผม ผมก็ไปถาม ว่าเมื่อคืนไปกรีดยางหรือเปล่า เพื่อนก็บอกไม่ ผมก็โอ้โหถ้างั้นเจอแล้ว เพื่อนก็ยิ้ม เพื่อนเหมือนเหมือนมันรู้มันรู้ ผม ถามผมเจอแล้วเลย ผมก็ถามว่ารู้อ่ะ เพื่อนผมก็บอก รู้อยู่แล้ว เขาว่าเจอบ่อย นะ เพื่อนผมอ่ะเขาบอกเจอบ่อยนะครับ คือหมายถึงว่าเจอเจอ พอเวลาเพื่อน มันตัดอยู่ฝั่งนี้ไอ้แสงนั้นมันก็จะอยู่อีกฝั่ง มันมันจะสลับไปสลับมาอย่างเนี้ย นะเอ๊ะมันแปลกมันคืออะไร ผมก็ถามเพื่อนคืออะไรเพื่อนบอกไม่รู้เหมือนกัน มันบอกไม่ได้จริงๆครับนะ มันอธิบายเป็น จนกระทั่งทุกวันนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ก็ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว คือกะในใจนะ ถ้าเจอสมัยนี้นะด้วยสปอตไลท์ที่มันโอ้นะแสงมันวาบอย่างนี้นะนะมีมีถ้าเป็นสมัยนี้นะ หากเจอก็อาจจะ เดินเข้าไปดูเลยนะถ้าเป็นสมัยนี้นะผมคิดว่านะเห็นไหมไม่รู้นะ <laughs> แต่ ใครเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ้างนะมัน แต่ไม่รู้อะไรนะแต่มันลอยในระดับเอวนะ นะมันเคลื่อนที่ในระดับเอว แต่ก็นะมันถ้าเรามองแต่ไกลมันก็เหมือนคนเดินนั่นแหละเหมือนคนเดิน นะแต่มันไม่ได้สูงนะ แค่แค่ระดับเอว ครับ ซึ่งจะ อธิบายมันอธิบายไม่ได้นะครับ นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์นะครับที่เคยเจอ ใน ในสมัยก่อนนะ สมัยก่อน สมัยนี้ถามว่าเคยเจอเหตุการณ์ แบบนี้ไหม สมัยนี้มัน มันไม่ค่อยเจอนะ แล้วก็เพราะเราลงยางไม่ดึกหรือเปล่าสมัยนี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ถ้าเจอนะน่าจะได้พิสูจน์นะผมว่าสมัยนี้นะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเกียงการทำงานของเกียงแป๊บหนึ่งนะครับนะ ว่าเกียงเกียงตาลหินตาลหินทำงานยังไงนะครับนะเผื่อเผื่อน้องๆหลานๆยังไม่เคยได้เห็นนะครับนะแต่แต่ผมไม่มีแก๊สนะผมไม่มีไอตัวตาลหินนะแต่จะสาธิตได้ดูนิดหน่อย พาพี่น้องมาดูนะเผื่อน้องๆหลานๆนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยเห็นการใช้งานของมันนะครับไอ้สีฟ้าๆเนี่ยครับนะมันก็คือตัวกรองนะและนี่ก็คือรู ที่ ฐานแก๊ส หลังจากโดนน้ำก็ระเหยไปนะครับ มันก็ต้องมีกรองนะครับ นี่ อ่านี่ก็คือกระป๋องนะครับที่บรรจุถ่านหินนะครับนะ อ่ะส่วนท้ายของตะเกียงนะครับ อ่ะทีนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนะผมจะใส่น้ำให้ดูนะครับ แต่ผมไม่มีแก๊สนะไม่มีถ่านหินนี่นี่มันมีซิลด้วยนะมีซิลนะป้องกันแก๊สรั่ว <laughs> นี่ครับ อ่าข้างบนนี้เป็นส่วนที่ใส่น้ำนะครับนะ อ่ะใส่น้ำลงไปนะเพื่อเพื่อที่เป็นตัว อ่าทำให้แก๊สมันละลายนะครับนะ ใส่น้ำครับใส่น้ำนะจนเต็มนะครับหลังจากนั้นก็ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับกลไกของตะเกียงนี้นะครับนะ ด้านบนนี้นะเป็นตัวที่เราจะเปิดนะเราจะเปิดน้ำนะ นี่นี่บริเวณน้ำมันจะลงมาทางตรงนี้แหละครับนะ บริเวณที่เป็น เดือยเนี่ยนะ เดือยที่ลงมานี่แหละนะ เวลาเราเปิดนะเราเปิดขีดข้างบนนะที่เป็น ตัววาล์วนะบอกเรียกเรียกว่าตัววาล์วนะครับนะ น้ำมันก็จะไหลลงมาทางนี้แหละครับนี่นี่นี่ทางนี้ครับ นะ เนี่ยผมกำลังเปิดอยู่นะครับตอนนี้เพื่อที่จะให้น้ำมัน ไหลออกมานะซึ่งเราก็ควบคุมน้ำ อ่าบริเวณนี้แหละครับนะที่ผมบอกว่าเปิดน้ำแล้วก็ เกาะตะเกียงอ่ะ <laughs> ก็คือเกาะให้มันแสงมันนะเนี่ยน้ำหยดลงมาแล้วครับเห็นไหม จะหยดเร็วหยดช้านะก็ขึ้นอยู่กับว่าเรา แสงตะเกียงของเราไปแค่ไหนนะอยากได้สว่างก็เปิดนะอยาก นะมันก็ตัว ปรับตัววาล์วของมันนะครับ พอเราเช็คน้ำเช็คอะไรเรียบร้อยนะน้ำลงดีแล้วนะอ่ะนี่สมมติว่ามีแก๊สอยู่ในนะเราก็ปามาปิดนะครับปามาปิดนะแล้วแก๊สมันก็จะพุ่งขึ้นทางที่เป็น เป็นอ่ากระบวยนั่นอยู่แหละครับนะจากนั้นเราก็เอาสายตะเกียงนะเสียบลงไปนะครับ ทีนี้แก๊สมันก็จะวิ่งไปตามสายนี้นะครับนะ อ่าอ่าไอ้เจ้าแก๊สขึ้นฟันฟันสีขาวๆนะเป็นหมอกขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ใช้ไฟแช็กนะ ไฟแช็กจุดตะเกียงนะครับเพื่อที่จะให้เกียงมันทำงานนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องราว นะ แบบเนี้ย นะก็มีอยู่หลายเหตุการณ์อย่างที่บอก นะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคนที่เข้ามาใหม่ก็ถ้าชอบ ก็ยังมีคลิปอื่นๆนะ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับนะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ